ให้ระวังความประมาทของคนอื่นก็จะมาวุ่นวายศัตรูเก่าเจ้าหนี้เก่าจะตามมาเจอหนีไม่พ้น สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับพบกับผมธนากร ตันอาวัชนการ ซินแสมังกรครับ วันนี้ผมจะพูดถึงคนเกิดปีไก่ ญี่ปุ่นก็ถือว่าไก่ร้องและดวงอาทิตย์ขึ้นครับเป็นสัตว์มงคลชนิดหนึ่ง ดังนั้นคนเกิดปีไก่เขาเรียกว่าไก่สง่างาม จะดูดี ดูคลาสสิกครับ และเป็นการเริ่มต้นที่ดีคนเกิดปีไก่มักจะเป็นนักคิด นักค้นคว้าเป็นคนที่ค่อนข้างจะล่วงรู้สถานการณ์ขงเบ้งก็เกิดปีไก่ครับดังนั้นอุปนิสัยของคนเกิดปีไก่รักสวยรักงามอ่อนโยนชอบการเจรจาชอบการเข้าสังคม นี่คือไก่ แต่คนเกิดปีไก่ในปี 2566 ปีกระต่ายมันชงกันครับ ไก่กับกระต่ายไม่ถูกกัน โชคลาภที่กำลังจะเข้ามากลับถูกฟันออกไปเพราะนั้นการลงทุน ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง คุณคิดว่าจะได้แต่กว่าจะได้มานั้นวุ่นวายครับบางครั้งคนเกิดปีไก่ในปีนี้ทำงานไปเสร็จครึ่งทางแล้ว เขายังไม่พูดถึงค่าแรงเลยครับ จบงานแล้ว ค่าแรงยังได้ไม่คุ้มกับที่การลงทุนไปเลยครับ ดังนั้นคนเกิดปีไก่ต้องระวังและเป็นปีที่ถูกชง กระต่าย รอมา12 ปีเพื่อเจอไก่ในปีนี้ กระต่ายหลุดมาจากกรง มาเจอไก่ไก่ถูกขังไว้ ให้ระวังเหตุการณ์ที่จะเกิดคนอื่นพุ่งเข้ามาชน ไม่ใช่คุณไปชนเขา ให้ระวังความประมาทของคนอื่นก็จะมาวุ่นวาย ศัตรูเก่าเจ้าหนี้เก่าจะตามมาเจอหนีไม่พ้น แล้วเราจะทำยังไงเรามาดูดาวดีดาวร้าย คนเกิดปีไก่ดาวมงอัปมงคล คือใจสัว ความวุ่นวายโดยไม่คาดคิดครับเกิดความวุ่นวายไม่คาดฝัน มีโอกาสเจ็บป่วยและเกิดอุบัติเหตุ ทองกับไม้ตัดกันมีความบาดเจ็บเกิดขึ้น ดาวอีกดวงคือห่วยยิ่งครับ หัวยิ่งอุบัติเหตุครับเหมือนกันครับเลือดตกยางออกรถชนมีบาดแผลเจ็บป่วยถึงขั้นต้องไปผ่าตัดสองดวงนี้มากระตุ้นแล้วไก่ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งแล้วนะครับวันนี้ไม่ใช่ดวงเดียวนะครับสองดวงครับเอาดวงที่สาม เกิด ตัวห่อ ตัวห่อคือตัวใหญ่ๆไอ้ตัวคือใหญ่ๆ เกิดความเสียหายมากมายทรัพย์สินมีเรื่องต้องใช้จ่ายเป็นอันมาก ลังกังฟ้องร้องฟ้องศาลมีคดีความอยู่แพ้และติดคุก ให้ระวังเรื่องของการคดีความอย่าไปเชื่อใจทนายให้เต็มที่ ครับ เทียงก้อยเลี่ยงก้อยครับดาวดวงนี้ถูกกลั่นแกล้งอิจฉาริษยาจากผู้ไม่ประสงค์จะออกนาม <laughs> ส่วนมากพวกแกล้งไม่ออกนามทั้งนั้นแหละครับให้ระวังนะครับ จากเรื่องดีๆกลายเป็นเรื่องร้ายที่ฉิบ เรามาดูดาวดีครับ มีดาวเทียงแบ้ครับ ฟ้าประทานการเคลื่อนไหวการเดินทางโยกย้ายคือหนีเที่ยวเลยครับ หนึ่งคนเกิดปีไก่ตั้งแต่ตรุษจีนเป็นต้นไป เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ในวันแรก เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยนที่นอนใหม่เปลี่ยนร้านกาแฟที่เคยกินทุกวันเปลี่ยนอะไรที่คุณทำประจำอยู่ ทุกวันจำเจเปลี่ยนอย่าให้เขารู้ได้ นั่นคือการเลี่ยงโดยเฉพาะ และมาตรงกับดาวเทียงแบ้อันดับที่สองดาวโป้ยจอ ดาวตัวนี้กลับไปดีถึงการเรียนครับ มายาวเลยครับส่งผลให้ผู้ที่อยู่วัยในศึกษาเล่าเรียน มีผลการเรียนโดดเด่นก้าวหน้าขยันขันแข็งในการเรียนด้านกีฬาก็เด่น มีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น ได้ไปเที่ยวไกลๆและมีโอกาสได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ ส่วนคนที่ทำงานอยู่ประจำนะครับมีโอกาสปรับเงินเดือนเลื่อนตำแหน่ง ให้มีความรับผิดชอบขึ้น แสดงว่าคนเกิดปีไก่เหนื่อยรับผิดชอบมากขึ้นแต่ตำแหน่งดีคุณจะทนไหวไหม คุณต้องทำใจนะครับไม่ได้ว่าชงเสียอย่างเดียวไอ้ตัวที่คุณบางคนนะ เหมือนรับราชการนะเป็นนายกแต่เหนื่อยรากไส้เลยครับนอนก็ไม่เต็มที่แต่มีชื่อเสียง ไก่จะเจอลักษณะอย่างนั้น ครับทำยังไงครับไหว้ไทสวยครับองค์ไทสวยองค์รวมทั้ง60องค์ไทสวยมารวมอยู่องค์เดียวหมด บูชาองค์ไทสวยฮะก่อนอื่น สิ่งที่ร้ายๆจงออกไป ทั้ง 12 เดือน แล้วขอพรองค์ไท้ส่วย ทำอะไรก็มักจะปลอดภัย แขวนเหรียญองค์ไท้ส่วยไว้ ชีวิตจะราบรื่นไป1 ปีครับ อยากรู้เดือนต่อเดือนติดตามอ่านหนังสือเสริมดวงชะตา 2566 โดยอาจารย์ธนากร ซินแสมังกร ความแม่นยำบังเกิด วางแผนชีวิตไว้ได้ ตลอดทั้ง 2566 ทั้งปี คุณจะราบรื่น มีความสุขและโชคดี สวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ